สวัสดีครับวันนี้มาดูหวายครับ หวาย ครับหวายครับหวาย ครับหวายครับหวาย ใครสนใจ ทักทายข้อความมา ครับหวายครับ ใครสนใจราคาที่สุด ร้อยหนึ่ง ครับหวายครับ สวยไหมครับหวายครับ กำละร้อยบาท สามารถติดต่อได้ เบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง นี่ครับ ดูครับ ใครสนใจได้ นี่ครับหวายครับหวายนี่ดูครับไปเรื่อยครับนี่ครับ หวาย หน้าแรงครับนี่ครับ หน้าแรงมากๆเลย ใครสนใจทักทายมาได้ ส่งมาก็ได้ครับขอติดตามยูทูบผมด้วยครับ ใน Prawitพิรุนสุนธรครับ นี่ครับ นี่ครับสนใจหวาย กำลังปลูกเยี่ยม รอฝนตกมา รอฝนตกครับ ครับหวายหวายครับ หวายงามเลย สนใจทักทายมา กำลังปลูกไปเรื่อย กินด้วยขายด้วยครับ ใครสนใจทักทายมาได้ เอาที่ฟาร์มก็ได้ครับแต่แต่คิดเอาเองครับ ที่ฟาร์มที่ใกล้บ้านคุณครับ อยู่ที่ไหนก็ว่ากัน ดูครับไว้ครับ ฝากติดตามด้วยครับลาก่อนสวัสดีครับ บายบายครับ โชคดี